นี่จ้ะ
เออโหจักท่าแป้งท่าเปิงนั่นนี่
เสื้อผ้า จ้าของขวัญปีใหม่ป้ามาฝากกับกล้วยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีเช้าๆโอ้ยบ่แม่นสายๆจ้าของวันที่
เราคือสายแน่นอน
ยี่ <laughs> วันที่
เช้าสายสายแล้ววันนี้เราต้องไปทำงานแล้ว
มื้อนี้พ่อใหญ่
วันนี้รับบทเป็นกรรมกรอย่างหนักครับ
<laughs> มื้อนี้พ่อใหญ่ ต้อง ทำงานให้หลังบ้านหนึ่งอย่างจ้าเพราะว่ารับปากหลังบ้านไว้โดนแฮง มื้อนี้จะให้
ก็คืออุ้มขี้
อันนี้จะให้แบกขี้นะพี่ๆนะแต่ว่าหลังบ้านสีซอยพ่อใหญ่ยกจ้าเพราะว่ากระสอบมันขาด เดี๋ยวเราจะเอาไปบำรุงสวนกันจ้า
มันยกบ่ได้เลยวันนี้ เป็นหยังมันยกบ่ได้เลยผมบอก
ยกได้เลยอยู่ถ้าพ่อใหญ่ระมัดระวัง
ย่านก็ไม่งอดเท่านั้นแล้วเลยไม่ได้
ว่างๆเบาๆพ่อใหญ่เบาๆจ้ามันจะแตกมันแตกแล้วมันจะลงบ่ได้ นั่นละปัญหาที่หลังบ้านอยากยกซอยนั่น
อุ้ยไม่งอด
บ่มีดอกหลังบ้านคือออกมาเบิดแล้ว อันนี้ขี้ไก่เก่าจ้ะมูลขี้ไก่เก่าตั้งแต่ต้นฝนเลยพ่อใหญ่น่ะบ่ยอมเอาไปใส่หยังเลยก็ให้มันจืดฝนชะจนจืดจ้ะหลังบ้านจะเสียดาย ก็ยังมีเหลือความ เหลือเชื่ออยู่จ้ะ ให้พ่อใหญ่เอาไปด้านหลังให้จะไปใส่
เอาไปที่สอบบ่
บ่ค่ะเหลือไว้นี่2 สอบที่เหลือไปหมดเลย
ก็จะใส่ต้นนั้นก็อยู่ได้
ก็พ่อใหญ่ของหลังบ้านสอบหนึ่งพ่อใหญ่จะไว้กี่สอบก็ได้หลังบ้านจะใส่สับปะรด หลังบ้านจะไปใส่มะนาวใส่ชมพู่ ใส่ต้นมะม่วงฝั่งนั่นจ้า สิเอาออกให้แล้วพี่ๆเพราะว่า ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงมื้ออื่นพี่อ้อยน่าจะมาถึงจ้ะพี่ๆแต่ว่าเอื้อยอ่ะ บ่ได้มาพักน้ำเฮาเอื้อยจะพักอยู่รีสอร์ทในตัวอำเภอ
ป่ะพอละ
เช้ามาถึงจะมา
โอ้ยของค่อยจะใช้ประมาณ3 ศอก
งั้นพ่อใหญ่ไปอีกสอบหนึ่งของหลังบ้านใช้สอบเดียวสับปะรด หลังบ้านจะเคลียร์ให้เสร็จวันนี้เพราะว่าจะได้มีสถานที่ จ้ะหลังบ้านเดี๋ยวลัดพ่อใหญ่ด้านหลังจ้ะพี่ๆจ้ะพ่อใหญ่
จะโค้งไปประมาณ2 กิโลนะครับ <laughs> คือบ้านเรามีคลองขั้นเนาะ ส่วนเราจะทำคลองไอ้คือไม่ใช่
สะพาน ก็ซาเล้งขับบ่ได้เด้อจ้ะ
ทำสะพานข้ามเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ
<laughs>
เราต้องอ้อมบ้านเข้าไป
นี่ค่ะพ่อใหญ่เดินออกไปถนนใหญ่แล้วก็จะอ้อมตีโค้งเขาด้านหลังที่เฮาไปวัดกันเมื่อวานนี้ค่ะพี่ๆมื้อนี้บรรยากาศทางอุบลอากาศอุ่นขึ้นเนาะจ้าหลังบ้านกะช่วงเช้าก็จะนี่ค่ะซอยพ่อใหญ่เฮ็ดสวนนี้แล้วก็จะล้างทำความสะอาดบ้านจัดบ้านจักหน่อยจ้ะหกหกอัศจรรย์จ้ะมีพ่อใหญ่ผู้เดียวนี่ซ้ำมีคน100
ค่อยมาเข้าข้างหลังอีกอันนึง
คนเลยจากความหก ก็จะดูแลในส่วนนี้เพื่อมื้ออื่นเอื้อย
เอาเดี๋ยวผมมีเรียกเอาไปในเด้อ
<laughs> พ่อใหญ่ประกาศหาคนเลี้ยง <laughs> ใครอยากได้ภาระเอารับไปแน่
โอ้ไผ อยากได้คนใส่เอาผมไปแน่ผมจะไปรับใส่
<laughs> นี่ค่ะประโยชน์ของซาเล้งก็ดีจังซี่เนาะจ้ะพี่ๆอีกส่วนหนึ่งที่หลังบ้านอยากจะเฮ็ดมื้อนี้ก็คือ ใกล้ปีใหม่แล้ว สิ่งใดที่มัน คิดบ่ตกอยู่ในหัวใจก็จะสลัดออกให้หลุดพ้นเนาะจ้ะพี่ๆ ไปถามพ่อใหญ่กันด้านหลังค่ะพี่ๆน้ำก็ลดอย่างรวดเร็ว สะพานนี่ก็จะหักแล้วพี่ๆเอ้ย โยกโยกเยียกโยกเยียกคนงานก็บ่ว่างรับปากหลังปีใหม่ หลังปีใหม่ก็จะต้อง ซ่อมแซมจักหน่อยจ้ะพี่ๆนี่ เป็นเสื้อผ้า ก็จะมีบางส่วนที่เป็นของพี่อ้อย แล้วก็บางส่วนจะเป็นของ น้องสาวของหลังบ้านค่ะ เพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่น ต้องใส่ยูนิฟอร์มทำงานอ่ะจ้ะพี่ๆเพิ่นก็เลยแบบ เอามา ให้หลังบ้านหลังบ้านก็ มันเป็นเสื้อผ้าที่สวยๆมันไม่มีโอกาสได้ใส่พี่ๆ ก็จะเอาไปให้ อันนี้ละกล้วยสุค่ะที่นายกซักฝากหลังบ้านเมื่อวานหลังบ้านก็จะเอาไปฝากต่อเอาไปให้ ญาติคนหนึ่งค่ะเพิ่นเป็น สามีเพิ่นตายหนีจากแล้วเพิ่นอยู่ตัวคนเดียว กะเฮาจะไปแบ่งปันในส่วนนี้เนาะจ้ะบ่ฮู้ว่าจะเจอเพิ่นบ่เดี๋ยวหลังบ้านสิพาไปจ้ะ ไปดักพ่อใหญ่ด้านหลังนำจ้ะ ส่งกำลังใจหาลุงป้าคือเก่าในทุกๆมื้อเนาะจ้ะพี่ๆเนาะหลังบ้านกับพ่อใหญ่กะ หลังจากแล้วภารกิจ หลังปีใหม่ไปแล้ว ก็คงจะต้อง เริ่ม อาจจะถ่ายสวนเกษตร ให้พี่ๆเบิ่งเนาะจ้ะความรู้ต่างๆหลังบ้านอาจจะเน้นนะ งานครัวของหลังบ้านนะจ๊ะเฮ็ดปอกๆแป๊กๆไป ถ้าหากว่า ทรัพย์พ่อใหญ่ครบแสนเฮาก็จะลงไปรำ ตามที่ได้รับปากได้สัญญาได้ขอพรองค์ปู่ไว้เนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆ ให้ป้าให้เอื้อยให้น้องให้ทุกทุกท่านเนาะจ้ะอยู่ทั้งไกลทั้งไกลคิดฮอดคิดถึงกัน ถ้าไผมีโอกาสแวะมาทางอุบลราชธานีก็มาหาหลังบ้านได้เด้อจ้า หลังบ้านก็จะเอามาใส่แบบนี้ อันนี้มะกรูด ก็จะมีหลายต้นนี่ค่ะมะม่วงต้นนี้ก็ยังไม่ได้เลยต้นนี้จะใส่ให้2กระสอบเลยค่ะแป้นพิจิตร หลังบ้านก็จะให้พ่อใหญ่ตัดต้นพุทรานี่ออกค่ะกินลูกหมดแล้ว ก็เป็นพุทราที่รสชาติดีมากๆค่ะ ลูกวิ่งตามเป็นพรวน สองหนุ่มหน่อยจักไปไสจ้า ข่าวล่าสุดว่าเป็นตั้งทีม ไปไล่ลูกแพะเขาเจ้า ทุกอย่างทุกสิ่งก็จะได้แล้วกองไว้เลยหลังบ้านใส่เองพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไม่ต้องช่วยหลังบ้านในส่วนนี้ วางเบาๆนะอย่าให้กระสอบแตกนะพ่อใหญ่นะ เยี่ยม ตั้งแต่ตอนที่บ้านโดนน้ำฝนจืดหลังบ้านขอกับบ่ให้ด้วยจ้ะแพงแพง <laughs> หลังบ้านบอกว่าเสียมาใส่หันมาใส่นี่อุ้ยเพิ่นแพง
บ่ได้แพงครับ3 สอบ 100ครับ
เพิ่นแพงขนาดเลยบ่ได้บ่ได้ผลสุดท้ายก็ตากฝนไปเบิดปีบ่มีหยังเกิดขึ้นก็20กว่ากระสอบ อ๋อสองหนุ่มมาแล้ว สองหนุ่ม จะไปล่าสัตว์มาเหรอลูก
ไปไหนมาล่ะครับ
<laughs> ไปล่าสัตว์มาเหรอคะ
ไปไหนมา
ได้ลูกแพะเขาเจ้ามาหรือเปล่า
กัดแพะกันเหรอ
เจ้าปลากูทำเหตุเลยจ้ะ
โอ้โหจะเป็นไรแพะกัดแพะ
ไปไล่ลูกแพะเขาเจ้าตายตัวหนึ่ง หมากท่านเหลือหน่วยหนึ่งพี่ๆลอดตาหลังบ้านมาได้ไง หลังบ้านก็สิกินบ้อนสูคักด้วยจ้ะ แต่รสชาติอร่อยมากเลยเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ตัดต้นมันจ้ะแต่งสาวให้มัน ทางที่จะไปเพื่อน ของคนที่เขาจะเอาเสื้อผ้าแล้วก็เอากล้วยไปฝาก เพิ่นเป็นแม่หมายเนาะจ้ะแม่ไม้ลูกหนึ่งแต่ลูกไม่อยู่ ลูกไปทำงาน
โอ้มาก็ไปลูกแล้วพ่อจะตีหัว
ไปไล่นกโกก่อนพ่อไล่ก่อนไล่ก่อนมันจะชินมันจะมาไล่กัน ลงก่อนลงรถก่อน
อย่าไปอย่าไปเนี่ยเดี๋ยวนี้
ปลาโกกับเต้าหู้มาด้วยเดี๋ยวพ่อจะเสฟาดลูกกัน เหตุผลที่บ่ให้น้องไปน้ำยานน้อง เจอลุ่มละน้องจะเป็นความเคยชินละสิมาดูๆนะจ๊ะอะไรไกลมายังก็เจ้า ไม่ต้องตามเลยดีกว่า
ได้
ส่วนมากจะมากัดไก่คน
ไม่มาโดน ลุม
มา
ในบ้านไม่ดีเท่าไหร่
บางทีอาจจะเจอหมาตัวใหญ่ กัดน้อง
ในบ้านไปกัดไก่ชาวบ้าน
จ้าหอดแล้วเดี๋ยวนี้พยาย รู้ว่าอยู่บ่เนาะจ้ะ โอ้หมาหลายเลยเยอะแยะเต็มบ้านเลยหมา
นี่ไปหาเขา
โอ้เฮาเป็นหอบเด้อนี่โอ้เราอยู่เด้อโอ้ยขึ้นหลายแท้สี่โตแม่
โอ้ยหมาก็หลายตัว
ใจเอ๋สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสด
หมาหลายีตัวโอ้ย
สวัสดี
เฮ้ยไก่เหรอ
เจอแล้วจะอยู่จังซี่ล่ะค่ะสภาพแต่กะมี
มีลูกชายอยู่แต่ไม่อยู่
ลูกชายแต่ว่าลูกชายอยู่นำอยู่บ่จ้าตอนนี้
ลูกชายตัวไปไหนล่ะ
ลูกอยู่นำอยู่บ่ลูกไปไส
เฮ็ดงาน
เป็นงานนี่จ้า
อ๋อเออโอ้ทั้งค่าแป้งค่าเปิง
เสื้อผ้า
ขอบคุณค่ะ
นั่นนี่
จ้าของขวัญปีใหม่ป้ามาฝากกับกล้วยจ้า
มื้อนี้ก็มาเด้อ
โอ้วันนี้เราก็มา
บ่
แม่น
จ้า
ขอบคุณหลาย
โอเค
จ้าจ้า
จ้า
ครับ
มันได้ยินเสียงรถพอกับแม่จอดมันบ่ได้ฟังความจะได้
มาเมื่อลูกเมื่อมา
ปากหลาป้า
กลับ มาลูกมาเร็วเร็ว
ลูกชายแม่ ลูกชายแม่ ลูกชายแม่ลูกชายพ่อ มามาลูกมาไปต่อเรื่อยๆเด้อนั่น
หนูจะไปเรื่อยๆหนูจะไปเจอนั่นเจอนี่ กลับบ้านแล้วเร็วลูกเร็ว
มาค่ะพ่อกับแม่มามากะมา
ก็อะไรครับ
มาลูกมา พ่อใหญ่ตัด ทำความสะอาดให้หลังบ้านแล้วจ้ะสวน กะ ความตั้งใจว่าปีที่จะถึงเนี่ยเราจะกรีดยางนะพี่ๆนะ เป็นความคิด <laughs> ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นแล้วจ้ะ ไปจ้ะพี่ๆจ้าเข้าบ้านกันจ้า กิจกรรมของพ่อใหญ่มื้อนี้ สิตัดหญ้าอยู่ ตรงสวนอินทผลัมจ้าให้สะอาดกับทางเขานิดหน่อย หลังบ้านจะ กวาดบ้านถูบ้าน ปัดเช็ดฝุ่นจักหน่อยจ้าเพราะว่ามีแต่ไปกับไป เดี๋ยวมื้ออื่น ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง พี่อ้อยสิมาฮอดเนาะจ้า น่าจะถึงเย็นนี้แต่ว่าพี่จะพักที่ตัวอำเภอก่อนพรุ่งนี้ เราถึงจะเจอกันตอนเช้าเนาะพี่ๆเนาะ ขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้าพี่ๆจ้าด้วยความคิดฮอดคิดถึงกัน เม่นทักทายใต้คลิปพอได้พูดได้คุยกันเนาะจ้าพี่ๆจ้า เจอกันในกิจกรรมต่อไปจ้าพี่ๆจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า